พ่อแม่พี่น้องครับ เคยขาสั่นจนลุกไม่ขึ้นไหม เราถูกสอนให้กินไข่เพื่อเพิ่มแรง แต่ในฐานะหมอกระดูกมา สี่สิบสี่ ปีผมมีเรื่องจะบอกครับ งานวิจัยใหม่พบว่ามีชีส ห้า ชนิดที่สร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าไข่ถึง หนึ่งพัน เท่าสำหรับวัย เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป วันนี้ผมจะเผยความลับที่ช่วยท่านกลับมาเดินแข็งแรง เหมือนได้ขาใหม่ ห้ามพลาดเลยครับ อันดับที่ห้า สวิตชีส ฐานรากที่แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องครับ ปัญหาใหญ่ที่หมอเจอมาตลอดในการดูแลคนไข้วัย เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป คือเรื่องการดูดซึมโปรตีนครับ หลายท่านพยายามกินไข่หรือกินเนื้อสัตว์เยอะๆ เพราะอยากมีแรง แต่ผลที่ได้กลับกลายเป็นอาการท้องอืด หรือรู้สึกหนักท้อง แต่ขาก็ยังสั่น ไม่มีแรงเหมือนเดิม นั่นเป็นเพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบย่อยอาหารจะไม่สามารถย่อยโปรตีนดิบๆ หรือโปรตีนที่มีโครงสร้างซับซ้อนได้ดีเหมือนสมัยหนุ่มสาวครับ สวิสชีสที่ท่านเห็นตามห้างสรรพสินค้าที่มีรูโหกลมๆนั่นแหละครับ คือคำตอบที่ยอดเยี่ยมมาก รูเหล่านั้นไม่ใช่แค่ความสวยงามนะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของกระบวนการหมักที่พิเศษสุด ซึ่งสร้างสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากรดโพรพิโอนิกครับ สารตัวนี้มีความสำคัญมาก เพราะงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยซูริกยืนยันว่ามันจะเข้าไปกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดในกล้ามเนื้อของคนที่มีอายุเกิน เจ็ดสิบห้า ปีโดยตรง ซึ่งไข่ไก่ธรรมดาไม่สามารถทำได้ครับ ทำไมมันถึงกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับร่างกายของท่านในตอนนี้ นั่นก็เพราะสวิสชีสมีวิตามิน เค สอง สูงที่สุดครับ วิตามินตัวนี้ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ดูแลกระดูกให้แข็งแรงเท่านั้นนะครับ แต่มันเปรียบเสมือนเกราะป้องกันให้กับโรงไฟฟ้าขนาดจิ๋วในเซลล์กล้ามเนื้อของท่าน หรือที่ในทางการแพทย์เรียกว่าไมโตคอนเดรียครับ เมื่อโรงไฟฟ้าเหล่านี้ได้รับการปกป้อง พวกมันก็จะผลิตพลังงานให้ท่านลุกขึ้นเดินได้อย่างมั่นคงครับ ลองเช็คตัวเองดูนะครับว่าท่านเริ่มมีอาการแบบนี้หรือเปล่า เดินแล้วรู้สึกขาสั่นๆ หรือขึ้นบันไดแล้วรู้สึกเหมือนขาจะทะลุลงไปดื้อๆ หากท่านมีความรู้สึกแบบนี้ นั่นคือสัญญาณเตือนว่า โรงไฟฟ้าในเซลล์ของท่านกำลังอ่อนแรงลงครับ และความล้าที่ท่านรู้สึกอยู่นั้น อาจไม่ได้มาจากความแก่เพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะเซลล์ของท่านขาดสารอาหารที่จะไปซ่อมแซมรากฐานครับ ลองนึกภาพตามหมอนะครับ กล้ามเนื้อของเราก็เหมือนกับรากฐานของบ้านสักหลังครับ ถ้าฐานรากไม่แน่นบ้านก็จะโยกเยกและพังทลายได้ง่าย คุณลุงบุญมี คนไข้คนสำคัญของหมอคนหนึ่ง เคยมาหาด้วยอาการท้อแท้ เพราะแกเดินไปหน้าปากซอยไม่ไหว หมอเลยแนะนำให้แกเริ่มทานสวิตชีสแทนการอัดโปรตีนจากเนื้อสัตว์เพียงอย่างเดียว ผ่านไปไม่กี่เดือน คุณลุงบุญมีกลับมาหาหมอด้วยรอยยิ้ม และบอกว่าตอนนี้เดินคล่องขึ้นมาก ขาที่เคยสั่นตอนตื่นนอนก็กลับมามีแรงอย่างเห็นได้ชัดครับ หมออยากให้ท่านเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยครับ ให้ท่านทานสวิสชีสประมาณวันละสองออนซ์หรือประมาณสองแผ่นครับ แต่มีข้อควรระวังที่สำคัญมากนะครับ คืออย่าหยิบชีสเย็นๆจากตู้เย็นแล้วเอาเข้าปากทันที เพราะความเย็นจะทำให้เอนไซม์ในร่างกายทำงานช้าลง และลดการดูดซึมสารอาหารไปมากกว่าร้อยละสี่สิบเลยครับ ทางที่ดีที่สุด คือการวางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนทานครับ และเคล็ดลับวิชาที่หมออยากจะบอกคือ ให้ทานคู่กับผักดองครับ เพราะความเปรี้ยวในผักดองจะช่วยย่อยโปรตีนให้กลายเป็นหน่วยเล็กๆ ทำให้ลำไส้ของท่านดูดซึมไปใช้สร้างกล้ามเนื้อขาได้ทันที โดยไม่ต้องออกแรงย่อยให้เหนื่อยครับ การเลือกทานอาหารที่ถูกต้องและย่อยง่าย คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานครับ หากท่านเห็นว่าความลับของสวิสชีสที่หมอนำมาฝากในวันนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพของท่าน พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ หรือคำว่า useful ลงในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อให้หมอมีกำลังใจทำข้อมูลดีๆ มาฝากอีกนะครับ พิมพ์มาได้เลยครับ หมอรออ่านอยู่ครับ อันดับที่สี่ ริคอตตาชีส เวย์โปรตีนจากธรรมชาติ พ่อแม่พี่น้องครับ มีหลายท่านมาปรึกษาหมอด้วยความกังวลใจ หลังจากที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดข้อเข่าหรือสะโพก และรู้สึกว่าร่างกายฟื้นตัวช้าเหลือเกิน ขาที่เคยเดินเหินได้กลับลีบเล็กลงอย่างรวดเร็ว อาการกล้ามเนื้อฝ่อในวัย เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปนั้น เป็นเรื่องที่น่ากลัวครับ เพราะมันทำให้เราสูญเสียอิสรภาพในการใช้ชีวิตไปทีละน้อย ความลับที่หมออยากจะบอกคือ ริคอตตาชีส เปรียบเสมือนขุมทรัพย์เวย์โปรตีน ที่ซ่อนตัวอยู่ในรูปแบบของอาหารธรรมชาติครับ ในขณะที่ชีสส่วนใหญ่จะคัดส่วนที่เป็นเวย์ออกไปในระหว่างการผลิต แต่ริคอตต้ากลับทำมาจากเวย์โดยตรง ซึ่งเวย์นี้เองที่มีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าลูซีนในปริมาณที่สูงมาก หมออยากให้ท่านนึกภาพว่าลูซีนคือหัวหน้าคนงานก่อสร้างครับ เขาจะมีหน้าที่คอยตะโกนสั่งการให้ร่างกายเริ่มกระบวนการซ่อมแซม และสร้างกล้ามเนื้อใหม่ในทันทีที่เขาก้าวเข้าสู่กระแสเลือดของเราครับ เหตุผลที่ริคอตต้าชีสกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับผู้สูงอายุ นั่นเป็นเพราะร่างกายในวัยนี้มักจะมีปัญหาเรื่องการเคี้ยวและการย่อยเนื้อสัตว์ชิ้นใหญ่ๆครับ ระบบย่อยอาหารของเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมอีกต่อไป การจะทานสเต็กหรือเนื้อแดงเพื่อให้ได้โปรตีนเท่าเดิม อาจจะทำให้ท่านท้องอืดและไม่สบายตัว แต่ริคอตต้าชีสนั้นมีความอ่อนนุ่ม ย่อยง่ายมาก และร่างกายสามารถนำไปใช้งานได้เกือบทั้งหมดโดยไม่ทิ้งภาระไว้ให้ลำไส้ครับ ลองสังเกตอาการตัวเองดูนะครับว่า ท่านเริ่มมีอาการเพลียเรื้อรัง หรือรู้สึกว่าต้องใช้แรงมากกว่าปกติในการลุกจากเตียงนอนในตอนเช้าหรือเปล่า อาการเหล่านี้คือสัญญาณของภาวะกล้ามเนื้อขาดสารอาหารครับ ยิ่งไปกว่านั้น หากท่านเป็นคนที่หลับไม่สนิท กระบวนการสร้างกล้ามเนื้อก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก เพราะริคอต้ายังมีโปรตีนที่ช่วยสร้างสรรค์แห่งความสุขที่ชื่อว่าเซโรโทนิน ซึ่งจะช่วยให้ท่านหลับลึกขึ้น เมื่อท่านหลับลึกร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้เต็มที่ครับมีการศึกษาที่น่าเชื่อถือจากสถาบันวิจัยในอิตาลี พบว่า ผู้สูงอายุที่รับประทานริคอตต้าชีสเป็นประจำทุกวัน สามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขาและร่างกายได้ เฉลี่ยถึง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมภายในระยะเวลาเพียง แปด สัปดาห์เท่านั้นครับที่น่าทึ่งคือผลลัพธ์นี้เกิดขึ้นโดยที่พวกเขาไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกายใดๆเลยครับนี่คือพลังของการเติมสารอาหารที่ตรงจุดครับหมอนึกถึงคนไข้ของหมอคนหนึ่งคือป้าสมศรีครับหลังจากที่ป้าสมศรีผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าแกกังวลใจมากว่าจะกลับมาเดินไปตลาดเองไม่ได้เหมือนก่อน หมอเลยแนะนำให้ป้าเริ่มทานริคอตต้าชีสทุกเช้าโดยให้ป้าตักริคอตต้าหนึ่งถ้วยเล็กๆมาผสมกับกล้วยหอมบดและน้ำผึ้งแท้เพียงเล็กน้อยครับผ่านไปเพียงสองเดือนป้าสมศรีเดินกลับมาหาหมอที่คลินิกด้วยตัวเองพร้อมกับบอกว่าขามีแรงขึ้นมาก และที่สำคัญคือแกหลับสบายขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับหมออยากให้ทุกท่านเริ่มเปลี่ยนนิสัยการทานมื้อเช้าดูครับให้ริคอตต้าชีสเป็นโปรตีนชนิดแรกที่ร่างกายได้รับหลังจากตื่นนอนเพราะในช่วงเช้าเป็นเวลาที่กล้ามเนื้อของท่านกำลังโหยหิวและต้องการสารอาหารไปหยุดการสลายตัวครับท่านจะพบว่าการมีพละกำลังในตอนเช้านั้นช่วยให้ทั้งวันของท่านสดชื่นขึ้นอย่างมากครับหากท่านเห็นว่าเรื่องราวของริคอตต้าชีสที่หมอนำมาฝากในวันนี้ มีประโยชน์ต่อตัวท่านและคนที่ท่านรัก หมออยากรบกวนให้ท่านช่วยพิมพ์คำว่าริคอตต้าลงในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อให้หมอรู้ว่าท่านชอบสูตรอาหารสร้างกล้ามเนื้อแบบง่ายๆนี้ครับหมอรออ่านความเห็นของทุกคนอยู่นะครับพิมพ์มาได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอบพระคุณครับอันดับที่สาม พาเมซานชีสนักรบผู้กระตุ้นความจำกล้ามเนื้อพ่อแม่พี่น้องครับปัญหาที่น่าปวดใจที่สุดสำหรับผู้สูงวัยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปคือภาวะที่ทางการแพทย์เรียกว่าการดื้อต่อการสร้างกล้ามเนื้อครับ หมออยากให้ท่านนึกภาพตามว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อของเราจะเริ่มขี้เกียจครับต่อให้ท่านพยายามทานเนื้อสัตว์หรือทานไข่เข้าไปเท่าไหร่ร่างกายก็มักจะเมินเฉยและไม่ยอมนำโปรตีนเหล่านั้นไปสร้างเป็นมวลกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนนี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายท่านถึงบ่นกับหมอว่ากินดีแค่ไหน ขาก็ยังลีบและไม่มีแรงลุกขึ้นยืนอยู่ดีครับแต่ความมหัศจรรย์ของพาเมซานชีสโดยเฉพาะชนิดที่ผ่านการบ่มนานกว่า ยี่สิบสี่ เดือนขึ้นไป คือมันมีกระบวนการย่อยสลายโปรตีนตามธรรมชาติที่นานพอจนกลายเป็นหน่วยเล็กๆที่เรียกว่าเปปไทด์ครับ สารตัวนี้มีความสามารถพิเศษในการข้ามผ่านกำแพงที่ขวางกั้นระหว่างกระแสเลือดกับกล้ามเนื้อ และเข้าไปปลุกสวิตช์การทำงานของเส้นใยกล้ามเนื้อที่หลับไหลมานานหลายปีให้กลับมาจดจำวิธีสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งครับทำไมพาเมซานชีสถึงกลายเป็นอาหารที่ขาดไม่ได้ สำหรับวัยเก่า นั่นเป็นเพราะเมื่อเราอายุถึง เจ็ดสิบห้า ปี กรดในกระเพาะอาหารจะลดลงไปมากกว่าร้อยละหกสิบครับทำให้การย่อยเนื้อแดงหรือไข่กลายเป็นงานหนักเกินไปสำหรับร่างกาย แต่พาเมซานชีสที่บ่มจนได้ที่ จะมีผลึกสีขาวเล็กๆที่เวลาท่านเคี้ยวและจะรู้สึกกรุบๆนั่นแหละครับคือโปรตีนที่ถูกย่อยมาล่วงหน้าแล้วจากธรรมชาติร่างกายของท่านแทบไม่ต้องออกแรงย่อยเลยครับเพียงแค่ทานเข้าไปร่างกายก็ดูดซึมผ่านผนังลำไส้ไปใช้งานได้ทันทีครับท่านลองสังเกตดูนะครับว่า ช่วงนี้ท่านเริ่มรู้สึกว่าขามันวิววิว เหมือนไม่มีแรงส่งเวลาจะก้าวเดินหรือรู้สึกเพลียจนไม่อยากลุกไปไหนหรือเปล่าอาการเหล่านี้คือสัญญาณบ่งบอกว่ากล้ามเนื้อของท่านกำลังดื้อต่อสารอาหารที่ท่านทานเข้าไปครับ งานวิจัยจากอิตาลีในแถบเรโจเอมิเลียพบว่าผู้สูงอายุที่ทานพาเมซานชีสแท้เป็นประจำ จะมีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าคนที่ไม่ได้ทานถึงร้อยละห้าสิบซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากจนหมอเองยังประหลาดใจครับหมอนึกถึงเคสของป้ามาลีคนไข้ที่น่ารักของหมอครับ ป้ามาลีเคยเดินเหินลำบากจนต้องให้ลูกหลานคอยพยุงตลอดเวลา แกบอกหมอว่าแกเบื่อการทานยาบำรุงเม็ดใหญ่ๆหมอเลยแนะนำให้ป้ามาลีเปลี่ยนมาใช้พาเมซานชีสแบบก้อนนำมาขูดสดๆโรยลงในโจ๊กหรือซุปมื้อกลางวันและมื้อเย็นวันละประมาณหนึ่ง ออนส์ครับหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์ป้ามาลีโทรมาเล่าให้หมอฟังด้วยความดีใจว่าตอนนี้ป้าลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้ตัวโปรดได้เองโดยไม่ต้องใช้มือยันแล้วครับนี่คือพลังของการให้อาหารที่ตรงใจกล้ามเนื้อครับสิ่งที่หมออยากให้ท่านทำทันทีหลังจากดูวิดีโอนี้จบ คือการปรับเปลี่ยนวิธีเลือกซื้อครับ หมอขอให้ท่านหยุดซื้อพาเมซานชีสแบบผงที่บรรจุขวดเศษสันตามห้างสรรพสินค้าครับเพราะสารออกฤทธิ์ที่ช่วยปลุกกล้ามเนื้อจะเสื่อมสภาพลงทันทีเมื่อสัมผัสอากาศนานๆให้ท่านเลือกซื้อแบบที่เป็นก้อนแข็งๆแล้วนำมาขูดทานเองที่บ้านแบบสดๆเท่านั้นครับการทานอาหารจริงที่มีคุณภาพแบบนี้คือการดูแลตัวเองที่ยั่งยืนที่สุด และช่วยลดความเสี่ยงจากการทานอาหารเสริมที่มากเกินความจำเป็นครับ หากท่านรู้สึกทึ่งกับความลับของนักรบอาวุโสอย่างพาเมซานชีสที่หมอนำมาฝาก หมอขอรบกวนให้ท่านพิมพ์คำว่าว้าว ลงในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นสัญญาณบอกหมอว่าท่านพร้อมจะปลุกความจำกล้ามเนื้อของตัวเองให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งครับหมอรออ่านและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอยู่นะครับพิมพ์มาได้เลยครับขอบพระคุณครับอันดับที่สอง Cottage Cheese พลังงานต่อเนื่องยามค่ำคืนพ่อแม่พี่น้องครับเคยสงสัยไหมว่าทำไมตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเพลียเหมือนไม่ได้นอนหรือเดินก้าวแรกจากเตียงแล้วขาสั้นไม่มีแรง อาการแบบนี้มักจะเกิดขึ้นบ่อยมากในผู้ที่มีอายุเกินเจ็ดสิบห้าปีครับ สาเหตุสำคัญเป็นเพราะในขณะที่ท่านหลับร่างกายของท่านกำลังอดอาหารนานถึงแปดชั่วโมงสำหรับวัยเก่าแล้วการอดอาหารนานขนาดนี้ถือเป็นอันตรายครับเพราะร่างกายจะเริ่มเข้าสู่สภาวะสลายกล้ามเนื้อตัวเองออกมาใช้เป็นพลังงานทำให้กล้ามเนื้อขาที่เคยแข็งแรงค่อยๆฝ่อลงไปในทุกๆคืนที่ท่านหลับครับแต่การทานคอตเทจชีสคือคำตอบที่หมอกระดูกอยากแนะนำที่สุดครับ ชีสชนิดนี้มีโปรตีนชนิดพิเศษที่ชื่อว่าเคซีนในปริมาณที่สูงมาก หมออยากให้ท่านนึกภาพเปรียบเทียบนะครับว่า ถ้าเวย์โปรตีนคือการวิ่ง speed ที่ให้พลังงานเร็วแต่จบไว เคซีนก็คือการวิ่งมาราธอนครับ มันจะค่อยๆปล่อยกรดอะมิโนเข้าสู่กระแสเลือดของท่านอย่างช้าๆ ต่อเนื่องนานถึง เจ็ด ชั่วโมง ซึ่งหมายความว่ากล้ามเนื้อของท่านจะมีอาหารกินตลอดคืน ในขณะที่ท่านหลับพักผ่อนครับ เหตุผลที่เรื่องนี้กลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้สูงอายุ นั่นเป็นเพราะโครงสร้างของเคซีนในคอตเทจชีสจะเปลี่ยนสภาพเป็นเจลในกระเพาะอาหาร ทำให้การย่อยช้าลงในแบบที่เป็นผลดีครับ มันทำหน้าที่เหมือนเครื่องให้น้ำเกลือที่ค่อยๆ หยดสารอาหารหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อไปทีละนิด ซึ่งสำคัญมากต่อกระบวนการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ และกระตุ้นการทำงานของโกรทฮอร์โมนในช่วงที่ท่านหลับลึกครับ ท่านลองสังเกตอาการของตัวเองดูนะครับว่า ช่วงเช้าท่านมีอาการสมองเบลอๆ คิดอะไรช้าลง หรือมีอาการปวดตามข้อต่อร่วมด้วยหรือไม่ อาการเหล่านี้คือสัญญาณเตือนว่าร่างกายของท่านกำลังขาดพลังงานสำรองครับ หากปล่อยไว้จะทำให้มวลกล้ามเนื้อลดลงจนส่งผลต่อการทรงตัวครับ มีงานวิจัยที่น่าทึ่งจาก Cleveland Clinic ที่ทำการศึกษากลุ่มผู้สูงอายุวัย เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปพบว่า ผู้ที่ทานคอตเทจชีสก่อนนอนจะมีการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสามร้อย เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ทานอะไรเลยครับ นี่คือการเปลี่ยนเวลาการนอนให้กลายเป็นเวลาแห่งการสร้างร่างกายอย่างแท้จริงครับ หมอนึกถึงกรณีของคุณลุงสมศักดิ์ดิ คนไข้ของหมอเองครับ ลุงสมศักดิ์ดิเคยมาปรึกษาด้วยอาการขาอ่อนแรง แกบอกว่าตื่นเช้ามาจะรู้สึกเหมือนรถยนต์ที่แบตเตอรี่หมด ต้องนั่งพักอยู่นานกว่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำไหว หมอเลยแนะนำให้ลุงสมศักดิ์ดิเริ่มทำตามสูตรคอตเทจชีสโดยให้ทานหนึ่งถ้วยก่อนนอนทุกคืนครับ หลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์ลุงสมศักดิ์เดินกลับมาหาหมอด้วยท่าทางที่กระฉับกระเฉงขึ้นมาก แกบอกว่าตอนนี้ตื่นเช้ามาแล้วตัวเบา มีแรงก้าวเดินได้ทันทีเหมือนชาร์จแบตเตอรี่มาเต็มถังทุกเช้าเลยครับ หมออยากให้ทุกท่านเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยครับ ให้ท่านทานคอเทจชีสอนสัตว์ธรรมชาติหนึ่งถ้วยก่อนนอนประมาณ สามสิบ นาทีครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด หมอแนะนำให้ท่านโรยเมล็ดถั่ววอลนัทหรือเมล็ดเจียลงไปสักเล็กน้อยครับ เพราะไขมันดีโอเมก้าสามจะช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ ในขณะที่โปรตีนเคซีนกำลังทำหน้าที่ซ่อมแซมร่างกายให้ท่านครับ การเลือกทานคอตเทจชีส ซึ่งเป็นอาหารจากธรรมชาตินั้น ปลอดภัยและมีประโยชน์มากกว่าการทานโปรตีนเม็ด หรืออาหารเสริมราคาแพงครับ เพราะในชีสยังมีวิตามิน บี และน้ำเป็นส่วนประกอบที่ช่วยให้กล้ามเนื้อของท่านชุ่มชื้นและทำงานได้เต็มที่ครับ หากท่านพร้อมจะลองทำตามสูตรนี้เพื่อสุขภาพขาที่แข็งแรง พิมพ์คำว่า cottage หรือคำว่า cottage cheese ลงในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นการเริ่มต้นก้าวสำคัญสู่การมีร่างกายที่แข็งแรงไป พร้อมกับหมอนะครับ หมอรออ่านและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอยู่ครับ พิมพ์มาได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ อันดับที่หนึ่ง เฟต้าชีส ปาฏิหาริย์ย้อนวัย สิบห้า ปี พ่อแม่พี่น้องครับ ปัญหาที่น่ากังวลที่สุดสำหรับพวกเราในวัย เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป คือภาวะการสูญเสียกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงครับ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าร่างกายมันอ่อนแรงลงเรื่อยๆ จนเริ่มเดินเหินลำบากขาสองข้างที่เคยพาเราไปไหนมาไหนได้ดั่งใจ กลับเริ่มสั่นและไม่มีแรงส่งเวลาจะก้าวเดิน อาการกล้ามเนื้อลีบนี้ไม่ได้แค่ทำให้เราเหนื่อยง่ายครับ แต่มันกำลังพรากความมั่นใจและความเป็นอิสระในการใช้ชีวิตของเราไปทีละนิดครับ ในฐานะศัลยแพทย์กระดูกที่เห็นคนไข้มาค่อนชีวิต ผมขอบอกเลยว่าเฟต้าชีสที่ทำจากนมแกะแท้ๆ คือกุญแจสำคัญที่โลกเพิ่งค้นพบครับ ความพิเศษของนมแกะคือมันมีโครงสร้างโมเลกุลที่เล็กกว่านมวัวมากครับพ่อแม่พี่น้องลองนึกภาพตามหมอนะครับ ถ้าโมเลกุลของนมวัวคือลูกฟุตบอลที่เข้าประตูยาก โมเลกุลของนมแกะก็คือลูกกอล์ฟครับ มันสามารถวิ่งผ่านผนังเซลล์กล้ามเนื้อของท่านเข้าไปได้ โดยตรงเพื่อส่งสารอาหารไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ทันที โดยไม่ต้องรอกระบวนการย่อยที่ซับซ้อน ซึ่งร่างกายในวัยนี้มักจะทำได้ไม่ดีเหมือนก่อนครับ ทำไมเฟต้าชีสถึงกลายเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดสำหรับวัยเก๋า นั่นเป็นเพราะในเฟต้าชีสที่บ่มในถังไม้ตามแบบฉบับดั้งเดิม จะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสเปอร์มิดีนครับ สารตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนพนักงานทำความสะอาดมืออาชีพครับ มันจะเข้าไปกระตุ้นกระบวนการที่เรียกว่าการกลืนกินเซลล์ตัวเอง ซึ่งเป็นการกำจัดเศษโปรตีนที่เสียและเก่าคร่ำครึออกไปจากกล้ามเนื้อของท่าน เพื่อเปิดพื้นที่ว่างให้กล้ามเนื้อใหม่ที่สดใสและแข็งแรงได้ เติบโตขึ้นมาแทนที่ครับ เปรียบเสมือนการรีโนเวทบ้านเก่าให้กลับมาดูใหม่และแข็งแรงอีกครั้งในระดับเซลล์เลยทีเดียวครับ ลองเช็คอาการของท่านดูนะครับว่า ตอนนี้ท่านเริ่มต้องใช้มือยันเข่าหรือยันโต๊ะ ทุกครั้งเวลาจะลุกขึ้นยืนหรือเปล่า หรือเวลาเดินขึ้นบันได ท่านต้องจับราวบันไดแน่นเพราะกลัวจะทรงตัวไม่อยู่ใช่ไหมครับ อาการเหล่านี้คือเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากกล้ามเนื้อ ขาที่กำลังเสื่อมสภาพครับ ท่านไม่ได้แค่แก่ลงครับ แต่เซลล์ของท่านกำลังเต็มไปด้วยขยะที่ขวางทางการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ครับ และเฟต้าชีสนี่แหละครับที่จะเข้าไปจัดการปัญหานี้ให้ท่านครับ ข้อมูลนี้มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนมากครับ คณะวิจัยจากมหาวิทยาลัยเอเธนส์ได้ทำการศึกษาอย่างต่อเนื่องและพบว่าสาร ซี แอล เอ ธรรมชาติในนมแกะเข้มข้นกว่านมวัวถึง สาม เท่า สารตัวนี้มีความสามารถในการยับยั้งการสลายตัวของกล้ามเนื้อได้อย่างดีเยี่ยมครับ งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่ทานเฟต้าชีสนมแกะเป็นประจำ สามารถเพิ่มความหนาแน่นของมวลกล้ามเนื้อได้ในระดับที่เทียบเท่ากับการย้อนวัยกลับไปได้ถึง สิบห้า ปีเลยทีเดียวครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สร้างความหวังให้กับพวกเราทุกคนอย่างมากครับ หมออยากให้ท่านเริ่มลงมือทำอย่างจริงจัง ตั้งแต่วันนี้ครับ ให้ท่านไปหาซื้อเฟต้าชีสที่ระบุชัดเจนว่าทำจากนมแกะหรือนมแพะเท่านั้นครับ หมอขอให้ท่านหยุดซื้อเฟต้าชีสราคาถูกที่ทำจากนมวัวเลียนแบบ เพราะมันไม่มีสารอาหารปาฏิหาริย์ ที่หมอกล่าวมาข้างต้นครับ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยให้ท่านตักเฟต้าชีสประมาณสองออนซ์หรือประมาณสองช้อนโต๊ะพูนๆนำมาบดละเอียดแล้วโรยลงบนอาหารมื้อกลางวันของท่านในทุกๆวันครับ เคล็ดลับสำคัญที่หมออยากเน้นย้ำคือ ท่านต้องทานเฟต้าชีสคู่กับน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ครับ เพราะน้ำมันมะกอกจะช่วยเพิ่มการดูดซึมสาร ซี แอล เอ เข้าสู่กระแสเลือดได้มากกว่าเดิมถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และไขมันดีจากน้ำมันมะกอก ยังช่วยลดการอักเสบในข้อต่อของท่านไปพร้อมๆกันด้วยครับ นี่คือสูตรอาหารที่เป็นยาบำรุงชั้นเลิศจากธรรมชาติที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับ หมอขอเล่าเรื่องของชาวเกาะในประเทศกรีซให้ฟังเป็นตัวอย่างครับ พวกเขาบริโภคเฟต้าชีสนมแกะคู่กับน้ำมันมะกอกเป็นอาหารหลักในทุกมื้อ ผลที่ได้คือผู้สูงอายุที่นั่นในวัย เก้าสิบ ปี ยังสามารถเดินขึ้นเขาไปดูแลสวนมะกอกได้ด้วยตัวเองอย่างคล่องแคล่วครับ พวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องเดินเหินลำบากหรือขาสั้นเหมือนคนในเมืองส่วนใหญ่เลยครับ นั่นเป็นเพราะพวกเขาได้รับสารบำรุงกล้ามเนื้อที่ถูกต้องมาตลอดชีวิตครับ การดูแลสุขภาพในวัยนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับ เพียงแค่เราต้องรู้เท่าทันร่างกายและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองครับ หมออยากให้ท่านลองทานสูตรนี้ติดต่อกันสัก สิบสอง สัปดาห์ แล้วท่านจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ครับ หากท่านตั้งใจจะเริ่มทานเฟต้าชีสเพื่อคืนความแข็งแรงให้คู่ขาของท่าน พิมพ์คำว่าแชมเปี้ยนหรือคำว่าแชมเปี้ยนลงในคอมเมนต์ให้หมอทราบด้วยนะครับ หมอจะดีใจมากที่รู้ว่าวิดีโอนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านกลับมามีอิสระในการก้าวเดินอีกครั้งครับ หมอรออ่านและส่งกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะครับ พิมพ์มาได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะครับ ลองหาชีสทั้งห้าชนิดนี้มาทานดู โดยเฉพาะเฟต้าชีส พิมพ์บอกหมอนะครับว่าสัปดาห์นี้จะเริ่มทานอันไหนก่อน ถ้าชอบความรู้แบบนี้กดติดตามเป็นครอบครัวเดียวกัน และแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับ เพื่อขาที่แข็งแรงของพวกเราทุกคน รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ